ที่เห็นตรงนี้นะครับ เป็นบรรยากาศตอนที่เยอรมันตีเสมอสเปนได้ครับ จะเห็นว่าผู้คนโห่ร้องดีใจ มีการโยนหมวกบ้าง สาดเบียร์บ้าง โยนขวดแก้วน้ำบ้าง ทำให้หัวผมแฉะไปหมดเลยนะครับ พบความรู้แบบไม่มีห่วงกับดร.ชวงในเยอรมัน ดูบอลครั้งนี้นะครับ ไปดูที่ชื่อว่าคานุสครับ มันเป็นสถานที่ที่เอาไว้แสดงดนตรีสดนะครับ แต่ด้วยสถานการณ์นี้ที่เป็นยูโร สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ทางไนท์คลับเนี่ยก็ได้จัดมาเป็นสถานที่สำหรับเอาไว้ชมบอลครับ โดยว่ากันว่าคานุสเนี่ยมีแนวคิดเป็นแบบเสรีนิยมนะครับ ดังนั้นเวลาร้องเพลงชาติทั้งของสเปนและเยอรมันนะครับ ทางสถานที่จัดเนี่ยได้ปรับเป็นเสียงอื่น คือไม่ให้คนได้ยินเสียงเพลงชาติครับ โดยที่ฮัมบวร์กมีการจัด ชมฟุตบอลกลางแจ้งหลายที่ทีเดียว
ที่เห็นคนกำลังเดินเดินนี่ไม่ใช่ไปประท้วงนะ เขาน่าจะกำลังไปดูบอลกันอยู่นะครับ มากันเยอะเลยเมื่อกี้ขึ้นรถไฟฟ้าตรงลานดุงสบูเกนนะครับ ก็รอรถไฟถึงสองคัน ซึ่งทั้งสองคันเต็มไปหมด ก็เลยต้องเดินแล้ว
โดยเมื่อจะเข้ามาในงานเนี่ยนะครับ เขาไม่อนุญาตให้นำอาหารและเครื่องดื่มเข้ามา เหตุผลเพื่อว่าเขาจะได้ขายสินค้าก็คืออาหารในงานนะครับ โดยจอที่ผมดูจะเป็นกลางแจ้งด้านนอกนะครับ แต่จริงๆในตัวไนท์คลับเองด้านในก็มีจอครับ ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับคนเยอรมันนะครับ ก่อนที่จะเริ่มแมตช์ขึ้นมาเนี่ย เขาก็รู้สึกได้เลยว่าสเปนเนี่ยเป็นทีมที่แข็งแกร่ง และการจะเอาชนะเขาก็เป็นเรื่องยาก และผลในรอบนี้ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆโดยในตอนแรกเนี่ยเยอรมันจะดูคุมเกมได้ดีกว่าในช่วงครึ่งแรกนะครับ แต่พอมาช่วงครึ่งหลังเนี่ยสเปนทำได้ดีมากขึ้น แล้วก็ทำประตูไปได้นะครับ โดยเป็นการทำประตูของดานี่นาทีที่ ห้าสิบเอ็ด ครับ และบรรยากาศหลังจากนั้นก็ตึงเครียดมากๆนะครับ คนที่ดูเนี่ยเห็นได้อย่างชัดเจน แต่แล้วก็ฟื้นคืนจากความตายได้นะครับ เยอรมันในนาทีที่ แปดสิบเก้า เนี่ย ฟลอเรียนได้ยิงประตูเข้าไปครับ ทำให้เมื่อครบ เก้าสิบ นาทีเสมอกันที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ จากนั้นก็มีการต่อเวลา สิบห้า นาที แล้วก็อีก สิบห้า นาทีนะครับ โดยสเปนเนี่ยมาทำประตูได้ในนาทีที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ครับ และแม้ว่าจะเหลือเพียง หนึ่ง นาทีนะครับ คนเยอรมันเองก็ยังเชียร์ยังไม่รู้จบนะครับ แล้วก็ถึงกับต้องทดเวลาบาดเจ็บไปถึง ห้า นาที แต่สุดท้ายเยอรมันก็แพ้ไปนะครับ ผมเองสัมผัสได้ถึงความรู้สึก โศกเศร้าของ กองเชียร์นะครับ ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน แต่ก็เรียกว่า เยอรมันก็ทำดีที่สุดแล้ว แล้วก็สเปนก็แข็งแกร่งจริงๆ ตอนเดินไปเนี่ยมีโอกาสได้เห็นเด็กน้อยนะครับ เป็นเด็กชาวเยอรมันก็ถึงกับ เสียใจหนักมาก กอดแม่ แล้วตอนขากลับเนี่ยนะครับ ก็เรียกว่าชุลมุนชุลเกนะครับ มีคนจำนวนมากมายต้องการที่จะเดินทางกลับ รถไฟฟ้าที่นั่งเนี่ย ปรากฏว่าเมื่ออยากจะเข้าไปเข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ได้กันไว้ เหตุผลที่ต้องกันไว้เพราะว่า รถไฟฟ้าตรงนี้เวลาลงเข้าไปข้างล่างเนี่ย จะ สามารถถึงชานชาลาเพื่อจะขึ้นรถไฟได้เลย หากยอมให้คนเนี่ยเข้าไปอังเป็นจำนวนมากบริเวณชานชาลาอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ครับ ครับก็หลังจากนั้นผมก็ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ แต่ทีเนี้ยเนื่องจากที่ทำงานผมมีทั้งคนเยอรมันและคนสเปนเนอะเราก็คุยกันว่าถ้ารอบนี้สเปนชนะ เราจะเชียร์สเปนต่อ เอานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะได้เก็บบรรยากาศในการดูบอลกลางแจ้ง หรืออาจจะเป็นที่ใดๆในอนาคตเดี๋ยวมาดูกันครับว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง สนุกแค่ไหนครับ